น้องธงเนาะ เดี๋ยวอันไปเอากับข้าวกับน้ำไปให้ทางอัน ยายเฮ็ดกินก่อนน้องเด้อ โดยเพราะว่าเที่ยงพอดีเด้อเนาะ ให้เป็นเฮ็ดเด้อแนวตำมักเป็นห้องมักมานี่เด้อซื้อมาให้เนาะน้องอ่ะ โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสู่คนพี่น้องเนาะ พี่น้องเองมาพบมาเจอกับบ่าวเสียงน้อยก็อยู่ที่ ที่ส้นที่เช้าของน้องธงพี่น้องเอ้ย ไปเสียงกับเข้ามาช่วงเวลา ถึงตอนเที่ยงพอดีพี่น้องเนาะ มาอัปเดตเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเนาะ พอดีบ่เสียงซื้อแนวอยู่ในกินพี่น้องเอ้ยมาให้น้องธงพี่น้องเนาะเป็นปลาแล้วก็เป็นมังหุง หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามาช่วงเที่ยงเพิ่นก็สิได้กินข้าวกินน้ำแต่ว่ามาก็ยังเพิ่นยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโตเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยขึ้นหลังคาถือว่า เสร็จสิ้นแล้วบัดนี้เนาะที่เดือก็น่าจะมาปูแป้นพี่น้องเอ้ย ปะโอเคพี่น้องเนาะจังไดกับบ่เชียงสิไปทักทายทั้ง น้องธงแล้วก็ ลุงของน้องธงพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง อ๋อโตเนาะ ถือว่ามารอบนี้ก็ หลังคาพี่น้องเอ้ยเสร็จสิ้นร้อยแล้วบาดนี้เนาะ สบายดีน้องชาย น้องธงพี่น้องเนาะโดยสบายดีอันพ่อ
เจ้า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 
โตเนาะ ยังบ่ทันได้อันนั่นเลยนี่เนาะอันนี้ไม่อันนี้
ทีนี้ที่ ก็อีกเทื่อมันเป็นทางไทย
โดย
แต่เขาแหละ
โอ้ถือว่าคักเนาะบาดนี้ขึ้นหลังคาเลย
เขาแล้วแล้วก็ที่ตอกตัวนี้มันแล้วอ่ะ
โดย
มุงตัวนี้แล้วแล้วจังสีแอมนี่ ตอกแป้งแอมนี่
ยังบ่ทันได้อันกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะพ่อเนาะ
กำลังว่าจะไปหากิน
โอ้ดังว่าสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โดยอาจจะพอดีเฮาอันเฮาซื้อปลามาให้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ปลานิลแล้วก็เป็นตำหมักหุ่งเนาะส้มตำมันแหละ พอได้ให้กิน โอ้เป็นจังไดน้องธงเนาะตัวเติมถือว่าโอเคเนาะมื้อนี้
โดย
อันนั้นเสียบ่นั่นน่ะ
ว่าสิเฮ็ดอัน
ดังไฟดังยังนี่แหละ
หม่องอันเฮ็ดของครัวบ่เนาะ
กระเถิบ
แม่นละ นี่มันแรกไงคือจะได้มงแล้วตัวนี้
ตัวนั้นบ่พอ
แม่นละ แล้วก็ที่มาต่อแล้วก็มุง
อ๋อตัวเนาะคักๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นอัน พอมาเบิ่งคักๆแล้วนี่ ถือว่าใหญ่แล้วก็ คักเด้อเนาะตามแผนเลย แป้นนี่ยังบ่ทันตอกเนาะน้องธงเนาะ
โดย
โดยดีมามื้อนี้ใส่หมวกวันนี้เนาะ <laughs> นี่มันร้อนแล้วเนาะ
โดย
กันไว้ก็ดีแล้วเดี๋ยวดำ อ๋อขึ้นไปแบบนั้นบ่พอ
นั่นแหละ
โอ้
ตัวนี้ก็ไว้หลบไว้ล่างก็ได้
โดย
นะ ดังไฟดังยังก็ได้
มองเฮ็ด เฮ็ดของครัว
เตียงตั้งไว้นี่ก็เมียนยังก็ได้
ตั้งในอยู่ในกินเนาะ
นั่นแหละ มุงมานี่
โดยอันนี้ก็
เป็นแรงจ้อแล้ว
น่าจะห้องนอนข้างนอกก็ หมองว่างเครื่องของ
มุงตัวนี้แล้วเลยจะตอกแป้นแล้วก็แอมบาดนี้ มุงตัวนี้ก่อน
โดย
ตัวนี้มันแล้วก่อน จนเขาแอมกับตัวนี้มันบ่ยากไปดอกแอมกับมัน
โดย
เราเฮ็ดหลังนี่มันแล้วก็คือว่าสบายแล้วนะบัดนี้มันบ่นั่นดอก มือเดียวก็แล้วนะ
แต่ว่าแป้นนี่น่าจะปูง่ายอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ โดยลงมาพี่ก่อนสิเนาะ
แต่ก็แล้ว เอาปาดแป้นนี่เข้ามานี่ครับมันเพียงกันเลย
โดย
จัดมาเถอะก็ปาดเขา มันจึงทอ
จุ๊บเนาะว่าแป้นก็งามดี
แม่น มันจึงทอกัน เอาปาดเขา
ต้องปาดมักมองนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละเขาปาดคาบนี่
ปาดคาบนี่ก็ปึ๊บไล่มาเลยแบบนี้
ยู่เข้ามา ไหลมาเลยแบบนี้ นั่นดอก แต่รอบแรกนี่สิคาบแรกเห็นนี้มันแล้ว
คืออัน
มองดังเพิดไผ่นี่แหละ
ไทย
นี่แหละ ตัวแรง
โดย
ตัวนี้แล้วก็มุง
ยาวมื้อนี้อันสังกะสีประมาณเท่าไรสะพอเนี่ยฮะ
ใส่
ยาวจักประมาณจักฟุต
สำคัญนี่แหละ
เอา8 ฟุตซ้ำกันบ่
สำคัญนี่แหละ
อ๋อซ้ำกันเลย
แม่นแหละ มา2 เมตรคือกัน
โดย
ประมาณนี้2 เมตร
สังกะสีพอดีอยู่บ่พอ
พอดี ว่า 2 เมตร
ยัง
20ได้สังกะสี
อ๋อยังจักแผ่นบ่ที่อันที่จะมาต่อตัวนี้ฮะ
ยังพออยู่แล้วสังกะสีเขียวก็ยัง
โอ้ยังหลายอยู่เนาะ
หลายอยู่
โอ้แม่นพี่น้อยเนาะอัน
ตัวเขียวก็ยัง
ตัวเขียวทางงานบ่เตียงมาให้ยังบ่ทันได้
แม่นแหละยังบ่ได้ลงมือเห็ด
ลงมือเลยเนาะ โดยจังไดโดย
ยัง เอาตัวเขียวมาใส่นี่ก็ได้ ตัวขาวก็ยัง นะ
โดย
ตอกกันซะก่อนจังถม
อ๋อโดย อันนี้ก็
มันต้องเทียง
อันนี้ต้องวัดให้ตรงก็จังถมเนาะ
นั่นแหละเอาใส่ไม้นี่มันซะก่อน อย่างข้างในเขาจึงถมน้ำหลัง
โดย
เอาไปถมรถมันสิเตะบ่ได้ย่วยบ่ได้เด้ มาเทศใส่ไม้ยังมันครบเลย
โดย
เขาจึงถมมันแน่นมาเลย มันได้สากมัน
เพราะว่า มันสิได้เสียนง่ายเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าเฮาถมแน่นแล้วมันสิเสียนยาก
แม่นแหละเขาสิยู่ไปยู่มาบ่ได้นะเนี่ยเงือกไปเงือกมาบ่ได้นะ
โดย
มันต้อง ใส่ไม้เขา เสมอกันเราก็ถมมันแน่นบาดนี้
โดย
แล้ว ตอนออกนะ มาใส่ตัวนี้แหละครับ
สังกะสีสุดต่อตั้งเทิงนี่คือข้างละ10แผ่นเลยบ่พอ
มันได้แต่ข้างละ8นี่ถือข้างละ 8
อ๋อเดืออยู่เนาะ เหลืออยู่สองแผ่น
แม่นแหละ
ได้แต่แปด โอ้ก็ถือโอเคแล้วนะเนาะ
แม่นเอากะไว้อัดทวนนั่นมันก็ได้เนาะ
โดย
ไม่แอมทางนี้ก็ได้
อันว่าอันอัดทวนตัวนี้นั่น เดี๋ยวเด้อเนาะอันไม้เพดานอยู่อัน เพื่อนของน้องราตรีนี่ยังเหลืออยู่บ่เนาะ
คัน กระตาดเฮายาวก็ เฮาก็ อัดเหลื่อมกันไปเลย ตัวอย่างนะ
โอ้บ่น่าดอกบ่บิดดอกคอย บ่น่าบิดดอกเพราะว่า ปากกระจาดก็ประมาณถ้าได้ส่วนนี่แหละก็โอเคแต่ว่าหม่องทวนนั่นน่ะ
คัน หมดแล้วก็มันเหลือแล้วเฮาก็ตัดใส่ผักกระตาด
ตัดใส่บ่
ตัดผักกระตาดใส่โลดอัดทวนนะ
โดย
สมมุติว่าเฮาแอมตัวนี้แล้วนะ สมมุติว่ามันบ่ถึงเนาะมันบ่ถึงตัวนี้
โดย
เฮาตัดใส่ตั้งหักสมมุติว่า มันถึงแต่ตัวนี้เด้ มันตัวสีมันเหลือแล้วเราก็ตัดใส่รถแล้วตัวนี้มัน อัด ทวนมัน
ฮะเนาะก็แต่ว่าเราต้องแอมตัวชุดนิ่งใหญ่ตัวใหญ่ก่อน
ตัวใหญ่ก่อน ตัวเราเห็นน้ำหลังอย่างหรอก
โดย
เราแอมตัวนี้แล้ว มืออื่นก็จะได้แอมแล้วมืออื่น ก็มือแรงเสร็จตัวนี้ให้มันแล้วเด้ เสร็จตัวนี้มันแล้วแล้วมืออื่นเราจะแอมมันนี่
อ๋อมันนี่ต้องจับ ข่าวตัวนี้ก่อน
นั่นแหละ
เราต้องปูแป้นก่อนบ่แม่นบ่บ่ได้ปูแป้นบ่
ใส่ ว่าปุ่มหลังก็ได้ดอกนะตัวมันหงาย
อ๋อยันว่าอันบัดเข้าผามันบ่ยากบ่
เออเขาเห็นตัวนี้แล้วแล้วเขาจังปูตัวนี้
อ๋อแต่ว่าเจ้าหักแป๊บเดียวเนาะ
ตอก ตัวนี้ละเอียดแล้วเขาจัง แต่ตอกตัวนี้ละเอียดแล้วเขาจัง ตีเส้นผา นะ
แม่น
มาจับตัวนี้มาตอกตะปูเลียเบิ้ลแล้วเขาจังใส่เส้นมันนี้มาใส่เส้นผานี้มาเลย
โดย
นั่นน่ะ
โดย
ไม่อย่างร้องนี่จัดเข้ามาน้องทงเป็นผู้ตอกตะปูไหลก้นรถ ตับตับตับ
เรียงแป๊บเดียวน้องเนาะ
แม่นแหละ เอาปาดตัวนี้เข้ามาได้แล้วเขาก็จัดเข้ามาเลย เบื้องตัวนี้ฮะ
อ้าวมันยังสั่นน้องทง
แล้วเขาจัง ใส่เส้นตัวนี้
งัดตะปูออกบ่ ดีแล้วเนาะเดี๋ยวระวังตีนเตะ
เส้นตัวนี้แอมพาไป นี่ออก แต่ตรงสำคัญนี่ก่อนตัวนี้เขาเห็นตัวนี้แล้วฝนตกมาก็อยู่ง่ายบัด
แม่นเนาะ
ฝนตกยังกับมันก็ง่ายเลยมันก็เป็นห่มนะ
โดย
ดังไฟดังยังก็ได้บัดนี้ รถเอาเข้ามาไว้นี่ก็ได้สมมติว่า นะแปลงพื้นที่มันละเอียดแล้วก็
ปรับพื้นที่เนาะเข้ามาหม่องจอดรถจอดล่าง
นั่นแหละ ให้เป็นปรับดีๆนั่นแหละเอาเตียงมาหน่วยหนึ่งมาตั้งอยู่นี่ก็ได้
หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เลย
เนี่ยถ้วยเบิ้ลบวงคูน้ำคูในไว้นี่ก็ได้
โดย
เอาเห็ดเตียงหน่วยหนึ่งตั้งไว้นี่รถ สนายังไง
คันว่าอัน ผาแอ้มหม่องข้างๆนี่ก็คันบ่บ่พอก็อันตัวนั้นก็
เอาสังกะสีแอมก็ได้นี่พาเก่ามานี่แหละมาแอมก็ได้
ม้างก็ได้เนาะ ม้างจุดตัวนั้นออกมาที่ก็ได้
แม่นแหละ
ตัวนั้นก็ปล่อยให้มันโล่งไปเลย
แม่นแหละ เอามั่งเอาตัวนี้ออกมาก็ได้
โดย
มาแอมตัวนี้ปัญหามีแต่สองแผ่นแอมมานี่ แอมแต่ข้างนี้ซื้อนี่ ข้างนั้นก็ได้แอมไม่แอมแล้วก็ฟ้าลงเลย มันจึงลมพัดดี
<laughs> แม่นเนาะ
<laughs> แอบน้ำนอนเนี่ย
<laughs>
แอบเบิดน้ำนอนเนี่ยเพื่อนอะไร
ปลากระจาบพี่น้องเนาะ เป็น
อยากกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็สิเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้ว
โดย
ตัวนี้แล้วแล้วก็แล้วแล้วไป นี่แหละตอกแป้นแอมผา แล้วแหละ
โดย
นี่หยังไง นี่มันแล้วเลยเด้กวาดถมรถสะถมดีๆ นี่สะเอารถโน่นนี่โพนนี่สะเอาไปใส่
โพดนี่เนาะ
สะไปรถโพนตัวนี้ เครื่องไม้แล้วเจ้าก็ตัดออกไม้ซับออกรถ
หางไหม้บ่
หากมันเอาก็ตัดออกซับออกว่ามันอยู่ ซับออกรถ
เข่าอยู่บ่จกเนาะ
เอาดอกตัวมันโว้โว้แล้วนะคมขนาดแล้ว
จกนักล่าเนาะ <laughs> จนว่าเห็นไปบ่ได้ยังป้าสับยังคุยุ่ยๆอยู่เนาะจกเพิ่นกะคักสิโดนี่
ตัวหนึ่ง สอง สามโต
กกมะฮุ่งนี่กะเนาะป้า เอาดินมาถมเงาจักหน่อยเด้อน้องเด้อ คูนขึ้น น้ำจังสิบ่บวม จักหน่อยก็ได้กินหมากแล้วนี่ ก็ได้ตำย้อนอยู่ได้นี่ พอ
เบิ่งได้ตำเนี่ย
<laughs> อิ่มเบิดครอบครัวพอแล้วเนาะ
<laughs> มันแก้ย้อนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแน่นแรงยังมาย้อนได้หั่นเนาะ เอาดินขุดถมเงาจักหน่อย เนาะอันนี้ก็เคลียร์ ถมเงา นะเบิ่งทาง ลุงก็ ปู12เลยป่ะพอ
12แล้วใส่
12อย่างเดียวแล้วเนาะรุ่นนี้
12ก็ปู10ซ้อนก็ได้ไป
ปู10
<laughs> ไปใส่แน่นเลย
<laughs>
12มันจะสอดผู้10ใส่
เนาะเน้นคักปะยังบาด
เฮ้ย
จำขมิ้มบาดนี่ ข้างนี้ได้เน้นอยู่บ่พอ
สอง
สองดอกแล้วเนาะ
สอง ก็ได้แล้ว
สิได้มองอยู่มองไม่สิส้นที่เช้ากะ นั่นแหละบาทนี่น้องธง เป็นไงละบาทนี่ เนาะ เดี๋ยวอัน น้องธงเนาะ เดี๋ยวอันไป เอากับข้าวกับน้ำไปให้ทางอัน ยายเฮ็ดกินก่อนน้องเด้อ โดยเพราะว่าเที่ยงพอดีเด้อเนาะให้มันเฮ็ดเด้อแนวตำมักเป็นหยังห้องมักมานี่เด้อซื้อมาให้เนาะน้องอ่ะ โดยเพราะว่าอันเดี๋ยวสิได้มาเฮ็ดเวียกต่ออีกเนาะ เอาไปให้ทางอันแม่เพิ่นเฮ็ดก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า แต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวอยู่เพิ่นก็เพิ่นเนาะ ทันได้กินข้าวอยู่เนาะ เสริมอีกจักหน่อย
เสริมนะบ่เสริมบ่แน่นนะ
<laughs> โดย
บ่คัดกัน เสริมกันแน่นปึ๊กโลดแหล้ว จีนไปใส่
ตัวอ่ะยับมาเบิ่งอีกมุมไกลๆก่อนจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยรูปร่าง นี่เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถือว่ายังอีก ประมาณอัน 60% พี่น้องเอ้ยเนาะ รอให้
สารถมเลย
ต่อกระเทอะหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วหม่องพูดอีกจะ
ลกหญ้าลกหญ้าแทน
ไปสิเบิ่งอีกรูปร่างอีกไปอีกแบบหนึงพี่น้องเอ้ย
ลงรถ ลกออกดึงออก เก็บไปใหม่เก็บไปใหม่
ข้างนี่ก็
ไปไว้
โอ้ ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไงคัก นี่ตุ้มๆบาดนี่ ถ้า ยึดแป้นแล้วก็ยึดพวกนี่แหละจังมันก็สิแน่นไปเนาะพ่อเนาะ
แน่นแล้ว อยู่กันแน่นพอแห้งแล้ว
โดย
เริ่มแน่นใส่ตัวนั้นนี่แห้งแน่นเข้าไปอีกแล้วบัดนี้
จับอันเสียตัวนั้นยังสิแน่นไปอีก
เอ้า ครึ่งเดียวแน่นปึ๊กเข้าไปอีกแล้ว
เรามีอันตัวจับหลายตัวเนาะ
ง่าย บ่ยานแล้วแน่นตึงเลย
เลย เนาะ
แห้งเลย
ผมเงา
ของหยาวตองนี่ลกออกก็บอกลกออกมันเกลี้ยงมันแปน
แม่นเนาะ
เหมือนยัง
นี่
นี่ลกออกลกออก ฝนตกมันลกง่าย
เนี่ยอันนี้บ่
ๆฝนตกดินอ่อนดึง
ใครลองน้องธงอันเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆอยู่ <laughs>
จวดจวด เป็นคนขยัน
เพิ่นคนขยันอยู่แล้ว
เป็นคนขยัน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยิ่งใหญ่ หน้าแบบนี้เป็นยังนั่นแหละ คนอยู่บ่ชื่ออยู่ซื่อๆบ่เป็นอยู่แล้วน้องธงนี่ คนเว้าบ่เป็นบ่ค่อยเก่งแต่ว่าคันได้เฮ็ดแล้วก็โอ้ เอาเป็นตายโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้านำมันจักดิ <laughs> ก้มหน้าเฮ็ดอย่างเดียว
แผ่นรถถมรถ
อ๋อ
มาสตอกเก็บทิ่มนางพยามาเหยียบล่มเลยแบบนี้ จะเหยียบมันกิ้งล่มเลยหัวหนาย จะตัดลงมา
ถมแน่นแล้วบัดนี้เนาะ บัดนี้ ต่อไปก็คือจุดนี้เนาะพ่อเนาะที่อันจะบอกว่าที่
นั่นแหละ เป็นบอลดัง
ต่อเสียนี่
มันดังไฟดังนี่แหละตอนแรกแหละที่เขาแล้วนี่นะ
ต่อเสียตรงนี้ปุ๊บ
เมียตัวนี้มันแล้ว
ขึ้นสังกะสีตัวนี้แล้วเดี๋ยวจังมาปูแป้น
ผู้แป้นกับแอมนี่ก็แล้วแล้วบัดนี้
แป้นแล้วก็แอม อ๋ออีกบ่นานเกินรอพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้แล้ว
หมดดอกแอม
คนอันเพิ่นติดตามก็โอ้ดุนแล้วจน
ของสามมือ สามมือก็แล้วดอก
อีกบ่เกินรอหรอกพี่น้องเอ้ยประมาณอีกจัก4 มื้อเนาะพอเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ4 มื้อเพิ่น เดินก็กว้างเนาะสะอาดสะอ้านทาง
เห็นทางแปลนเลยก็
ไอ้นี่ เป็น
กว้างว่ะ
กว้างปลูกผักปลูก ในอยู่ในกินได้บาดนี่
ยกออกดึงออกหญ้านั่นมันนะดึงออกรถ ยัง ออก งามตา
นั่นก็ ทานเพิ่นเนาะทานเดือจักสอบน้องธง เบิดดอกบ่เนาะ
เหลือสองสอบ
เดือสองสอบ
สองสอบ
ช่องแม่นบ่มิน
อัน
จงให้บ่เตียงฮะเขาเพิ่นมาขอเทื่อละสอบสองสอบ
แม่นบ่มีหน้าซ้ำบ่
อ๋อทานบ่
โดย
ไม่ใช่หัวหน้าซ้ำไปจักฐานกะ
โดย ทานเดือสองสอบเนาะ
โดย
อ๋อ ทานคืออันทางบ่เตียงจองไว้ก็นานบ่
โดย จองไว้แล้วแต่ว่าอันนั้นบัด เราบ่มาเอาจักเทื่อเขาผัดนั่นมาขอเอานะ แบบเขาอยากเอาไปดังไผนึ่งข้าว
อ๋อ โดยก็ได้อันเดือสองสอบบัดนี้
โดย
<laughs> ฮะบ่เกินอีก มื้อสองมื้อเดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาดอกเนาะหรือว่าจังใดก็อัน ถ้าอันเพิ่นมาขอก็ให้เพิ่นก็ได้บ่เป็นหยังดอก
โดย
ใหม่เพิ่น
เอาต้นไม้ให้เพิ่นเนาะ
โดย
ของใหม่
ของไม้จุไม้อีก อยู่ซื่อๆบ่เป็นอยู่แล้วเจ้านะ <laughs> เฮ็ดจนว่าว้าโธ่ เล่นพุ่นเล่นพี่ได้พี่น้องเอ้ย คันว่าได้มีครอบมีครัวแล้วนี่อันเปรียบเทียบแล้วก็ ทางอันป้อนเข่าลูกแล้วก็เล่นกุกมุมนะคันนี้ว่าแล้วก็ ฮะโอเคเนาะสนองเนาะ
โดย
ถือว่า มามื้อนี้ก็เป็นสังกะสีก็ มุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
สุดหลังคาใหญ่แล้วก็ได้อีกต่อไปก็สิได้
กระเถิบออกไป
ต่อกระเทิบ
โดย
มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมองของครัว พอตัวนี้ปุ๊บแล้วแล้วก็จึงจะได้ปูแป้นบัดนี้เนาะ แป้นแล้วก็ขึ้นพาแล้วก็ โอเคได้แล้วนี่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะสนอถือว่าอ้ายเข้ามามื้อนี้ก็เอาแนวอยู่แนวกินมาให้เด้อด่าเด้อ
โดย โดย
<laughs> ฮะจังใดก็สู้ๆเด้อน้องเด้อรอวันความสำเร็จเนาะอ้ายก็ติดตามมาจนเข้ามาจนฮอดมื้อแล้วพุ่นแหละ
โดย โดย โดย
ฮะน่าสิขอตัวเดินทางก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เด้อจังใดไปกินข้าวกินน้ำเด้อน้องเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เด้อสบายดีพี่น้องด้าเนาะ
สบายดี
โอเคพี่น้องเนาะมาเบิ่งอีกมุมหนึงพี่น้องเอ้ย โดยบ่เสียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็ซื้อ แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยมาให้น้องธงพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเวลากะเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ย โดย บ่เสียงก็สิ ยุกยู่น้องไปจน แล้วพุ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องอุปกรณ์ต่อเติมพื้นซ่านเพิ่นตอนนี้ก็คือว่ายังครบบ่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ต่อเติมแล้วเนาะ ดูถ้าแล้วชุดนี้แหละแต่ว่าเรือยังจังค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ย โดย โอเคพี่น้องเนาะรุ่นอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยอีกบ่นานเกินรอดอกพี่น้องเนาะ อยู่บ้าน น้องธง คนบ่เก่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าได้เฮ็ดก็หมุนไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางผู้ใหญ่เด้อเนาะที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เป็นเครื่องข้าวของพี่น้องเนาะที่บ่เสียงซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ทางน้องธงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะเป็นเงินของทาง พ่อตุ้ยและก็แม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ลาวพี่น้องเนาะ ขอให้ทางพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยจงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะ โดยโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยบ่เสียงก็สิไปกินข้าวกินน้ำคือกันนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า ช่วงเวลาเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โดยยังไงก็ ติดตามอีกต่อไปพี่น้องเนาะบ่นานเกินรอดอกพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามนะครับชมพี่น้องเอ้ยที่ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี